ไปเกาะไปเกาะไปกาะจ่าจังไ้แล้วไปขับไปใกล้ๆเพื่อนมาเน่อยมาเน่ตามไปอยู่พี่ไปบําเขาไปช่วยเพื่อนบํายันยนบําเพนบําเพนบําน

太出大嘛，李维老